สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Craftbeer Hunter เพจรีวิว Craftbeer ที่เปรี้ยวตีนที่สุดในจักรวาลนะครับ วันนี้ ก็จะมาชิมเบียร์ ไอ พี เอ ตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเบียร์ของเบลเยียม Houblon Chouffe ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แอลกอฮอล์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ดีไซน์ก็สวยดี ตัวนี้น่าจะมีขายในประเทศไทยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นอ่าเป็น ไอ พี เอ มาจากเบลเยียมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ชิมกันครับ ก่อนที่จะทำการชิมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook Fanpage Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็ ไอ จี Craftbeer Hunter เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมเบียร์กันเลยนะครับ กระป๋องนี้ขวดนี้ซื้อมาในราคาสามปอนด์เก้าสิบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเกือบเกือบสี่ปอนด์นะ เออจำจำราคาไม่ได้ <laughs> ความที่แบบซื้อเยอะ ตอนนี้ยังมีเบียร์เหลืออีกเยอะมากเลยนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบกิน ไอ พี เอ นะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมหลังๆอ่ะ พอแบบไปซื้อเบียร์ <laughs> ก็จะต้องแบบหยิบ ไอ พี เอ มาเป็นอันดับแรกหรือผมชอบมันแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าทวินหาที่แบบจะต้องแบบอยากกินขนาดนั้นไง เออ ก็มาเปิดกันเลยมีปัญหากับที่เปิดตัวนี้ตลอด เดี๋ยวกูจะซื้อที่เปิดใหม่ กลิ่นหอมคล้ายๆกับเซียร่าเนวาดาตัว Pale Ale นะครับ แก้วที่ผมใช้วันนี้เป็นแก้วสำหรับดื่ม ไอ พี เอ โดยเฉพาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยตัวนี้น่าจะมีเพื่อนๆหลายท่านที่ได้ลองชิมกันเยอะแล้วเพราะน่าจะมีขายในไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตดังๆนะครับ ฟองเยอะพอสมควรเดี๋ยวรอฟองสักครู่ จริงๆตัวนี้มันมาจาก ที่ผมทำคอนเทนต์ปากดีคือ ถ้าโรนัลโด้กลับบ้านผมจะกินเบียร์ทั้งหมดเจ็ด กระป๋องรวดแต่แบบผมจอดตั้งแต่ขวดแรกแล้ว ตั้งแต่กระป๋องแรกแล้วไม่ไม่สู้ ผมปากดี ก็วันนี้ก็ต้องมาทยอยกินเบียร์กันให้หมดนะครับ ตอนนี้เบียร์ยังมีเยอะอยู่มากเยอะเต็มตู้เย็นเลยแต่ว่า ก็คือซื้อใหม่ไม่ได้เมียบอกไม่ให้ซื้อใหม่ถ้าเกิดกินของเก่าไม่หมด มาดูกัน ตัวเบียร์นะครับ ผมให้เป็น light body นะครับ แล้วก็สีเหลือง อ่อน คล้ายๆกับ ลาเกอร์ตลาดบ้านเรานะ ฟอง เยอะ ละมุน ใช้ได้เลย กลิ่นผมให้เหมือนกับ เซียร่าเนวาดาตัว Pale Ale หอม มีผมไม่รู้ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะ แต่มันเหมือน กลิ่นคล้ายๆกับเหมือนมีกลิ่นน้ำตาลสด เออผมผมไม่รู้เรียกว่ามันคือกลิ่นอะไรอะผมผม จำศัพท์มันไม่ได้แต่ ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายกับน้ำตาลสด ตัวเบียร์ เป็น light body นะครับ อืม ดู ส่วนใหญ่แล้วเบียร์เบลเยียมที่ผมซื้อมาเนี่ย ไม่ค่อยทำให้ผมผิดหวังนะ ก็มาลองดูกันว่าตัวเนี้ยจะเป็นไง ก็เป็นเบียร์เบลเยียมอีกตัวที่มันก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะ อย่างแรกเลย มันเป็นความขม และความหวานที่มันตีกันโดยฉับพลันในปากอะ่ะ มันกินแล้วมันรู้สึกเลยว่ามันขมหวาน ปนกันเลย คือทั้งสองรสชาติเนี่ย มันไม่มีขมโดดหรือหวานหลบตาม หรือหวานโดดแล้วขมตามท้าย มันมาพร้อมกัน แล้วมันมีความหอมในปาก มันมีความหอมคะคลุ้งแบบ เป็นกลิ่นหอมแบบขมขมหวานหวานๆน่ะ เออ อยู่ในปากอ่ะ ซึ่ง ชอบนะ เออ แล้ว ไม่ซ่าเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ มีความรู้สึกว่า มันกินง่ายมากๆ รสชาติ แปลกดี แปลกกว่า ไอ พี เอ ของ อังกฤษหรือ ไอ พี เอ ของอเมริกาพอสมควร นะครับ กลิ่นฮอป อืม ผมว่ากลิ่นฮอปไม่เท่าไหร่นะ คือคงจะโฟกัสไปที่รสชาติ ซะโดยตรงมากกว่านะ ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับคนน่ะ เบียร์ตัวนี้มันเป็นคนแบบ กูเป็นคนตรงๆอ่ะ เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น รสชาติแบบไหนก็เป็นแบบนั้น โดยที่แบบไม่ต้องอ้อมค้อมให้แบบคนดื่มเนี่ยรู้กินคำแรกปุ๊บรู้เลยโอเคเบียร์มึงเป็นแบบนี้ไม่ต้องสัมผัสเยอะ เออ นะครับ ก็ถามว่า โดยส่วนตัวชอบไหม อืม ผมว่ามันเป็นเบียร์ที่กินง่ายแล้วก็ ดีพอสมควรเลยนะ ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ชอบฟองตรงที่ว่า ถ้าเป็นเบียร์หลายๆตัวเนี่ย ฟองจะหายไปเร็วพอสมควร แต่เนี้ย ยังอยู่ แล้วก็ไม่มีทางที่ไม่มีท่าทีว่า มันจะหมดไปง่ายๆ แล้วก็มันก็กักเก็บกลิ่นได้ดีพอสมควรเลย แอลกอฮอล์ เก้าเปอร์เซ็นต์ กับเบียร์เนี้ยผมว่า สัก ขวดสองขวดเนี้ยก็มีตึงๆแล้วนะ มันเป็นความนุ่ม มันมีความหวาน มันมีความขม คือ ถ้าเปรียบเป็นรถอะเหมือนรถแข่งสามคัน มันพุ่งตรงเข้าเส้นชัยทีเดียวเลยอะ เออ มันเป็นอารมณ์นั้น มัน มันไม่มี หลบ มันไม่มีความซ่อน มันไม่มี อะไรเลย มันมีความชัดเจนอยู่ในตัวแบบเยอะมากอะ คือ ขวดเดียวรู้เรื่องเลยว่าดีหรือไม่ดี คำเดียวรู้เรื่องเลยอะ เออ ว่าเบียร์ตัวนี้ดีหรือไม่ดีอะ ก็ แนะนำให้หามาหามาลองนะ เป็นเบียร์ที่ ใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้รีวิวกัน พอหอมปากหอมคอแล้ว อี พี หน้า จะมา ชิมตัวไหนก็ คอยติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ผมรีวิวเบียร์ตัวไหน หรืออยากจะติชมว่าคลิปของผมเป็นยังไงตัดต่อเป็นยังไงนู่นนี่อะไรยังไงนะครับ ยินดีน้อมรับคำติชมนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมเห็นด้วยเพราะว่าพอไม่มีคอมเมนต์ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่าคลิปของผมเป็น ยังไงบ้างนะครับ สุดท้าย ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็ YouTube Craftbeer Hunter นะครับ แล้วก็ IG Craftbeer Hunter เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย